เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul นะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ นาย NutserX นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการเติมเกมนะครับ แล้วก็เติมแพ็คไหนคุ้มนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย กับร้านเติมเกมที่ชื่อว่า Stella Gold Plus นะครับ ก็ใครอยากเติมเกม Eversoul ถูกๆนะครับทักไปที่เพจด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าสแกน QR code ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโปรโมชั่นไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับเกม Eversoul อีกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการบอกนะครับว่าเราจะใช้เพชรอย่างไรให้คุ้มนะครับ แล้วก็เพชรช่วงแรก ๆ ที่เราได้มาเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนแรกนะ ส่วนแรกนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเพชรก่อนนะครับ เรื่องเพชรเนี่ยผมจะให้ในความสำคัญของเพชรเนี่ยไปที่ shop นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ในการอัพตัวละครต่างๆนะครับ เราจำเป็นที่ต้องใช้เพชรเพื่อซื้อ mana crystal นะครับ mana crystal เอาไปทำอะไรได้ mana crystal นะครับ สามารถ เอาไปทำในส่วนของการเพิ่มนะครับ หรือว่าการอัพนะครับตัวละครเพื่อจะดีดให้ตัวละครเนี่ยเลเวลสูงขึ้นไปนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ทราบนะครับ สามารถเอาตัวละครเนี่ยไปยัดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรู้กันว่าตัวละครนะครับจะต้องใช้ หินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เป็น mana dust ด้วยนะครับ ในการอัพเลเวลนะ ก็อย่าลืมนะครับ มีก็เก็บไว้บ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ mana นะครับ mana ก็อย่าลืมนะครับ ต้องเก็บไว้ด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อจะได้เอามาอัพตัวละครได้นั่นเองนะครับอ่ะอีกส่วนหนึ่งนะครับ เติมแพ็คไหนคุ้มนะเดี๋ยวผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องเพชรก่อนแล้วกันนะครับ เพชรเนี่ยเราจะซื้อของก็ต่อเมื่อนี่นะครับ เห็นไหมผมมีอยู่นะครับ เราสามารถกด use ไปได้นี่ผมซื้อมานะครับ ได้ 10 อันเห็นไหม อันนี้จะได้ mana crystal 6นะครับ แล้วก็ผมจะมีพวกนี้อีกนะก็อย่าลืมนะครับ เปิดได้เลือกได้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ใครที่มีในส่วนของเงินเยอะๆก็อย่าลืมเปิดใช้ด้วยนะครับ บางทีเงินมันหลงเหลืออยู่ข้างในคลังนะครับ ก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะ อย่างเนี้ยเห็นปะผมมี mana dust อีกตั้งเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ เห็นไหมได้เยอะมากนะทุกคน ได้เยอะมากจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าเราสามารถซื้อได้เนี่ย เข้ามาที่ Item Shop นะครับ แล้วก็กดไปเลยเห็นไหมมี 30 นะครับ ผมซื้อแล้ว ผมจะเหมาหมดเลยนะครับ อันไหนที่เป็นแบบทรัพยากรเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมซื้อหมดนะ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ ไปเสียเวลานะครับ ก็คือเสียเวลาที่จะต้องเอาเงินเนี่ยเพื่อไปแลกกับการสุ่มนะครับ เราจะเอาเพชรไปแลกกับการสุ่มก็ต่อเมื่อเรามีใบนะครับ ถ้าเราไม่มีก็อย่าเพิ่งสุ่มแล้วกันนะครับ เอาเพชรมาซื้อพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำการอัพตัวละครก่อน นะครับ จะได้สำคัญกว่านะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ เลเวลของตัวละครเราด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเติมเงินแล้วกันนะจะได้แบบไปแบบไวๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนละกันนะครับผมมีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเปตานะครับมีรินนะครับมี ไมก้านะครับแล้วก็ ต่างๆมากมายนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะครับส่วนมากจะใช้แค่นี้แหละนะครับแค่นี้ ข้างบนนะก็มีเผ่ามนุษย์2นะครับบิส1แล้วก็ Dark 1แล้วก็ เผ่าเอลฟ์1นะครับเผ่าเอลฟ์ชื่อว่า Fairy 1นะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวละครก็ไม่ได้เด่นอะไรมากแค่มีตัวละครที่ผมชอบก็คือนี่เลย นะครับมิเรียมนะครับ ก็มากๆกับเปตานะที่ยังเล่นอยู่จริงๆแล้วรีก็รีได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมเล่นต่อ นะก็ ID มีประมาณนี้นะครับเวล22 23อยู่เลยเพิ่งจะเลเวล8นะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่น ก็มาอัพคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับจะเติมเกมนะเราจะเติมเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราให้เราเลือกแพ็คนะครับไปที่ Cash Shop ด้านล่างนะครับผมมองว่าอันนี้คุ้มนะครับ35 บาทนะแต่ผมซื้อไปแล้วมัน error นะครับผมก็เลยไม่สามารถซื้อได้ นะครับแล้วก็299นี่คุ้มไหมผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะก็ มันได้10อันแต่มันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับก็เก็บไว้ก่อน นะแล้วก็อันนี้คุ้มไหมคุ้มนะครับ150นะได้อีก10อันนะครับเป็น20แล้วนะครับเป็น20อันแล้ว แล้วก็ไปที่อันนี้ก็คุ้มนะครับเป็นการผ่าน stage นะครับก็ยิ่งผ่านเยอะๆเราจะยิ่งได้เพชรเยอะนะครับรวมมูลค่าทั้งหมดนะครับ 48,300 Everstore นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่มีเงินก็มาจัดกันได้นะครับ579 บาทซื้อจริงๆแล้วก็ไม่ถึงนะครับจากร้าน Stella Gold Plus นะครับแล้วก็เป็นบัตรเดือนนะครับบัตรเดือนนี่เราจะได้ทั้งหมด Phoenix นะครับ 9,950 นะแล้วก็ได้ในส่วนของนี้อีก30แต่ผมมองว่าถ้าเกิดใครซื้อ150นะครับผมมองว่าซื้อ429ไปเลยแล้วกันนะครับคุ้มกว่าเยอะนะคุ้มกว่าเยอะ นะครับเสียทีเดียวก็ให้มันจบไปนะครับแล้วก็อันนี้35บาทก็จริงๆแล้วผมสามารถไล่ซื้อได้นะทุกคน อันนี้ซื้อได้ซื้อได้ แล้วก็ อันไหนที่แบบว่ามันถูกก็ซื้อไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ต้องซื้อก็หลักๆแล้วนะครับก็มีแค่เซตนี้แหละนะครับ เซตกระเป๋า2เซต นะครับแล้วก็เซตนี้1เซตนะถุงกระดาษ1เซตแล้วก็อันนี้อีก1เซตนะครับแล้วก็ในส่วนของบัตรเดือนอีก1เซตก็รวมๆแล้วจะประมาณ 2,000 ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวบวกลบคูณหารน่าจะเหลือพันต้นๆพันกลางๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าการแนะนำไม่น่าจะอะไรยากมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาเติมด้วยเติมครั้งแรกได้น้องตัวนี้ไปเลยนะครับ ทาเรียนะจ๊ะดีมากๆนะใครอยากได้ทาเรียต้องเติมครั้งแรกนะผมเติมครั้งแรกแล้วแม่งไม่ให้นะครับเซ็งมากเลยตอนนี้กำลังทำเรื่องอยู่นะ ก็อย่าลืมนะครับมาทำ quest กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ในส่วนของ mana Stone Dark Stone ไปนะครับก็จะได้ มีเงินไว้ใช้นะครับ แล้วก็ ตัวละครของผมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากได้ในส่วนของ Dark อีกสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมจะเอาตัวนี้ออกเลยเอาลินออกนะครับ เอาตัวนี้ออกด้วย เอาไมก้าออกนะครับ ผมอยากได้ประมาณทีมมืดสัก3นะครับ แล้วก็ Fairy สัก2ประมาณนั้นนะครับ3นะครับ สมมติมี Dark 3ใช่ไหมครับ มี Fairy 1แล้วก็มีFairy อีก1ก็ได้ หรือว่าเป็น Human ก็ได้นะครับ ได้หมด หลักแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับ ว่าไม่ได้มีอะไรยากมากสำหรับตัวละครสำหรับผมนะ แต่ว่าหลักๆ แล้วที่มันยากก็คือการที่เราต้องใช้เวลากับมันค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับเกมนี้นะ ค่อนข้างจะรัดตัวนะครับสำหรับเกมนี้ก็อย่าลืม แบ่งเวลาให้เป็นด้วยนะครับ อย่าเล่นจนเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อเลยเนาะเพราะว่ามันถูกนะครับ ซื้อหมดเลยแล้วก็อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาแลกได้นะ ครบทั้งหมด 3,000 นะครับ สามารถแลกได้1เศษ แต่ว่าผมไม่รู้จะแลกตัวอะไรดีนั่นเองนะครับ ก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เก็บไว้ก่อน เป็นแค่ระดับแรเท่านั้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพื้นห้องต่างๆมากมายนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ได้หมดไม่มีปัญหา level sync นะครับ ก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อย่าลืมมา sync กันด้วยนะจ๊ะ หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เพชรเนาะเอาเพชรมาสุ่มเอาเพชรมาซื้อดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งไปสุ่มตัวละครนะครับ มันเปลือง เอามาซื้อในส่วนของการอัพทรัพยากรของตัวละครดีกว่านะครับ จะได้ไม่เปลือง แบบผมนะ ผมพลาดไปแล้ว ผมกดสุ่มแม่งเลอะเทอะเลยนะครับ ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะ ก็รีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ 8 นาทีกว่าๆจะได้ไม่งงกัน แล้วก็เอาแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับคอนเซปต์ช่องก็คือคุยกันเหมือนเพื่อนมากกว่านะครับใครอยากได้ข้อมูลต้องไปเจาะเอาเอง แต่ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลจริงๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาผมจะไปหามาให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้รีวิวให้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันกับเรื่องหัวข้อว่า เติมยังไงให้คุ้ม และใช้เพชรอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งมาด้วย ลาไปก่อน สวัสดีจ้า เจอกันนะครับ